สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ใน channel ของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับต้นอีกแล้ว เป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คุณภาพคัดเกรด A ที่นี่มีรถมือ 2 นะครับทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับคุณภาพคัดเกรด A ทุกคัน แล้วก็วันนี้ผมมีเก๋งซีดานตัว top สุดนะครับเป็นรถ rare item หายากเลยนะครับเป็น Toyota Camry นะครับ 2.5 Hybrid Premium หรือว่าเป็นตัว top สุดนะครับของค่าย Toyota ในรุ่นของเก๋งซีดานขนาดใหญ่นะครับคันนี้ปี 2012 สีขาวมุกที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่บอกว่ารุ่นนี้นะครับประหยัดมากๆเลยนะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขาคันนี้อยู่ที่ 1,499,000 ยังไม่รวมค่าสีที่เป็นสีขาวมุกเพิ่มเงินอีกประมาณ 12,000นะครับตีกลมๆก็คือ 1,500,000สำหรับราคาป้ายแดงนะครับ วันนี้ ราคาคันนี้ว้าวมากๆเลยครับคุณผู้ชม 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถโมเดลปี 12 ยังน่าใช้อยู่ขับนิ่มมาก แล้วก็เหยียบแล้ววาร์ปมากคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เป็นตัวไฮบริดบวกเบนซินนะครับ ไฟฟ้าบวกเบนซิน 2.5 ไฮบริดพรีเมียมนะครับ ที่1,400,000 วันนี้ราคาหายไปเป็นล้านเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ราคา 489 เท่านั้นเองนะครับ น่าใช้มากๆเลยมาพร้อมสีขาวมุกรุ่น top สุดนะครับ เหยียบสนุกนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยไฟฟ้าบวกเบนซินนะครับ เป็นเชื้อเพลิง 2 ระบบ คันนี้รถโครงสร้างเดิมครับคุณผู้ชมสวยๆเลยนี่ครับ หน้าตาของเขาก็จะมาพร้อมตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น duo นะครับ มาเป็นคู่เลย ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็โลโก้ด้านหน้านะครับ บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดก็คือตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับตัวโลโก้นะครับโตโยต้าที่เป็นตัวสีฟ้าขอบสีฟ้าตรงนี้ต้องบอก ครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นเลย ผมจะเก็บงานสปาภายในภายนอก เก็บงานตัว ริ้วรอยนะครับพวกสะเก็ดหินต่างๆเนี่ยเก็บให้เนียบเลยนะฮะด้านนอกแล้วก็ด้านในเนี่ยเปลี่ยนเบาะใหม่ให้ใหม่หุ้มให้ใหม่สปาให้ใหม่นะครับพวงมาลัยเก็บงานให้ใหม่คันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยน่าใช้มากๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย Toyota นะครับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับปี 2012 ราคาเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบด่วนเลยมาดูโครงสร้างโดยรวมกันก่อนเลยภายนอกนะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานดิสเบรก4ล้อนะครับมาพร้อมนะครับขุมพลังไฮบริดบวกเบนซินนะครับเดิมๆโรงงานเลยคันนี้แบตเตอรี่มีการเปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อปี 1617 โดยประมาณนะครับ มีเล่มพร้อมโอนเลยคันนี้นะครับ นี่ครับรถบ้านๆนะครับเป็นรถบ้านใช้งานเดิมๆเลยครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับดิสเบรก4ล้อเดิมๆล้ออัลลอยเดิมๆนะครับนี่ครับโลโก้ไฮบริดด้านข้างนะครับจะมีโลโก้ไฮบริดอยู่ด้านข้างด้วย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเป็นกระจกปรับอัตโนมัติด้วยนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยตัวกระจกจะปรับ slope ให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็เวลาเราล็อกรถนะครับคันนี้จะ พับ auto ให้เราเลยนะครับนี่ครับ มือจับนะครับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานขอบคิ้วโครเมียมเดิมกระจกเดิมนะครับแล้วก็มีเส้นขอบคิ้วโครเมียมด้านล่างด้วยนะครับรถหรูมากนะครับคุณผู้ชมน่าใช้งานมากๆเลยขับสนุกนะครับนั่งสบายนะครับสไตล์ผู้บริหารเลยคันนี้ในราคาเพียง 489,000 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจอย่างไรรีบจับจองเป็นเจ้าของกันด่วนเลยนะฮะวันนี้มาอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับ Toyota Camry นะครับแต่เราส่งเก็บงานเลยนะฮะนี่ครับสวยๆมีทั้งเซ็นเซอร์นะครับรอบคันนะครับแล้วก็กล้องถอยให้ด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมตัว Navigator นะครับมาครบเลยเรียกว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็มีแผงควบคุมคอนโซลด้านหลังด้วยเป็นเบาะหลังปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับผม เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับซึ่งราคาเย้ายวนใจมากๆนะครับเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นจากราคาป้ายแดง 1.5 ล้านนะครับคุณผู้ชมนี่ครับถ้ารวมสีขาวมุกไปแล้วก็ตกกลมๆเลย 1.5 ล้าน นะเพราะราคาเปิดตัวเขาเนี่ย 1,499,000 สำหรับโฉมนี้นะครับนี่ครับ ตัวโลโก้ไฮบริดต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ตัวไฮบริดนะครับก็จะบ่งบอกเป็นวงแหวนสีฟ้าตรงนี้บริเวณโลโก้โตโยต้านะครับก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ นี่ครับโลโก้ Camry ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับเหลือเก็บงานนะคันนี้ลองเก็บงานแล้วเนี้ยบแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับประหยัดเงินไปเป็นล้านนะครับผมได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยใครหารุ่นนี้อยู่ต้องบอกว่าเป็นรถ rare item นะหายากนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยไม่ได้เสียกันง่ายๆนะครับที่ สืบมาคือใช้งานได้ยาวการซ่อมแบตนะครับมีตัว เปลี่ยนอะไหล่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้หายากนะครับไม่หายากเหมือนเมื่อก่อนนะครับตัวนี้หาง่ายแล้ว แบตเตอรี่ต่างๆก็มีทั่วและที่สำคัญคันนี้นะครับประหยัดมากๆเลยนะครับ 2.5 Hybrid Premium นะครับประหยัดมากๆเลยนะครับแล้วก็ภายในกว้างนั่งสบาย นี่ครับ ล้อ4ล้อเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ล้อนะครับคันนี้มีมาพร้อมยางปี 2020 นะครับ4เส้นเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับย้ำว่าเป็นรถบ้านนะครับรถใช้งานเดิมๆ เจ้าของเดิมเป็นอัยการนะครับใช้อยู่นะครับคันนี้นะ ท่านเป็นอัยการใช้อยู่แล้วก็เปลี่ยน นะครับแล้วก็เลย ขายต่อคันนี้มาให้เรานะครับผมก็เป็นรถที่ท่านใช้ประจำเลยนะครับก็ดูแลรักษา maintenance นะครับถึงมากๆเลยคันนี้นะครับแล้วก็ผมลอง test ล้อลองขับแล้วนะครับขับดีมากนะครับเหยียบแล้ววาร์ปทันใจเลยคันนี้นะครับแล้วก็ภายในนั่งสบายออปชั่นต่างๆให้มาครบเลยคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมนี่ฮะเป็นตัวท็อปเลยใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับราคาเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เลขไมล์วิ่งไปอยู่ประมาณ 210,000 โลนะครับรถปี 2012 เฉลี่ย 11 ปีก็วิ่งอยู่ประมาณ 19,000 กว่าโลไม่ถึง 20,000 โลนะครับคุณผู้ชม นะครับ 20,000 โลเฉลี่ยต่อปีนะครับยังน่าใช้อยู่สำหรับรุ่นนี้นะครับเราจะมีการเก็บงานให้เราจะเป็นตัวริ้วรอยขีดข่วนภายนอกนะครับรอยสะเก็ดหินต่างๆไม่ต้องกังวลเลยเราเก็บงานให้เนียบเลยนะครับเก็บงานสีนะครับโดยงานสีมืออาชีพนะครับมีห้องอบต่างๆได้มาตรฐานเลยคันนี้ลูกค้ารับไปเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้ในราคา 489,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยสำหรับ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภายในมาดูกันเลย ตัวกุญแจนะครับเป็น keyless นะครับกุญแจมี2ดอกนะครับนี่ครับเป็นรีโมทนี้ครับกุญแจมีด้วยนะเป็นรีโมทเช่นกันนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดรถนะครับตรงนี้นะฮะนี่ครับเราสัมผัสตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดปิดรถได้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับเวลาเราปิดรถนะครับกระจกก็พับออโต้ให้เราเลยภายในดูนะครับสวยงามมากๆเลยนะมาพร้อมเบาะหนังสีเบจตัวเบาะนี้ไม่มีขาดนะครับเราสปาให้ใหม่เราเก็บงานให้ใหม่ทั้งคันทั้งภายนอกและก็ภายในเอาให้เนี้ยบคันนี้นะ เอาให้เนี้ยบเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับสนใจรีบจองกันเข้ามานะครับรถหายากจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ครับเบาะปรับไฟฟ้า คู่หน้านะครับ2ตัวนะให้ดูโซนด้านหน้าก่อนกันแล้วกันพวงมาลัยแน่นอนครับเรามีการเก็บงานให้นะครับรถใช้งานก็ต้องมีปุ่มที่มันเลือนจางหายไปบ้างอันนี้เก็บงานให้ทั้งเส้นพวงมาลัยเลยไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดต่างๆแล้วก็ตัวผิวพรรณพวงมาลัยเราเก็บงานให้นะครับ แต่พวงมาลัยยังเดิมๆอยู่เลยนะครับผมนี่ครับ ขับดีนะครับศูนย์ตรงนะครับศูนย์ตรง แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้คอนโซลเกียร์นะครับเดิมๆเป็นลายไม้นะครับสวยงาม นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ2ตัวฝั่งคนขับก็จะมีตัวดันหลังให้ด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็กระจกขึ้นลงทั้ง4บานเป็นออโต้นะครับทุกบานเลยนะครับเป็นออโต้ทุกบานเลยนะฮะ มี memory จดจำเบาะนะครับ2ตำแหน่งนะครับปรับเซตค่าได้นะตั้งค่าได้นะครับ มี memory จดจำตัวตำแหน่งเบาะ2ตำแหน่งนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าปกติเลยนะครับ นี่ฮะ กระจกพับออโต้นะครับ park sensor มีให้เลยนะครับปุ่ม Engine Start นะครับเป็นสีฟ้านะครับนี่ครับเป็นไฮบริดนะฮะ นี่ครับผมเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ต่างๆ เช่นโหมด Eco Mode นะครับ EV Mode นี่ครับ โหมด Eco Mode EV Mode แล้วก็คันนี้นะครับ นั่งสบายเย็นก้นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีแอร์เบาะให้ด้วยนะครับ มีพัดลมแอร์เบาะได้ด้วยนะครับ เป่านะครับระบายอากาศมาจากด้านล่างนะครับทำให้คันนี้นั่งสบายมากๆเลยนะครับ ไม่ร้อนเหมาะกับเมืองไทยบ้านเรามากๆนะครับ ใครหาอยู่รีบด่วนเลยนะครับ บริเวณปุ่มกดนะครับ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ ปุ่มชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ เป็นแอร์นะครับ3โซน คันนี้เป็นแอร์3โซน เครื่องเสียงเป็นของ JBL มาพร้อมจอ DVD กล้องมองหลัง แล้วก็ Navigator map แผนที่มาครบเลย คันนี้เป็นตัว top สุดนะครับ เป็นตัว top สุดนะครับ 2.5 Hybrid Premium กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงออโต้มาให้เรียบร้อย เบาะนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ แผงประตูก็เดิมโรงงานเต็มๆมาเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สามารถปรับเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ เป็นลายไม้สวยงามนี่ครับ นี่ครับแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้นะครับผมนี่ฮะแอร์ออโต้ นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode EV Mode นะครับ แล้วก็ตัวพัดลม นะครับ เป่าเบาะนะครับ ตรงนี้เป็น ทัชออกมาแบบนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่แล้วก็ที่ใส่บุหรี่ต่างๆ ซี่ไข่ซี่ใส่ของกระจุกกระจิกต่างๆนะครับ มีให้ครบเลย ที่วางแก้วน้ำก็มีให้นะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นที่ใส่ของต่างๆ แล้วก็มีตัว power outlet ด้วยนะครับ มี AUX USB นะครับ เสียบได้เลย ตรงนี้จะเป็นที่วางแขนนะครับ แล้วก็เปิดออกมาเป็นเก๊ะใส่ของด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม สวยงามนะครับ เครื่องเสียงเป็น JBL นะครับ ตรงนี้เป็น soft touch นะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ เป็น soft touch นะครับ เปิดปิดได้ ตรงนี้เป็นม่านไฟฟ้าหลังนะครับ นี่ครับ ม่านไฟฟ้าหลังนะครับ ปุ่มพัดลมนะครับ พัดลมนะครับ มีให้ 2 ตัวเลยนะครับ คู่หน้านะครับ เย็นก้นแน่นอนไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ และแอร์คันนี้ต้องบอกว่าแอร์ฉ่ำมากนะครับ Camry แอร์ฉ่ำมาก ช่วงล่างขับดีนิ่มนวล นี่ครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเก็บงานให้ทั้งตัวสภาพตัวเบาะสปาภายในภายนอกนะครับ และคันนี้ได้พรมกระดุมมาให้นะครับ เข้ารูปมาให้ทั้ง 4 ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้รถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยครับคุณผู้ชมสดๆร้อนๆนะครับพวงมาลัยเก็บงานให้แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสีภายนอกพวกรอยริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆ ผมเก็บรอบคันให้เนียบๆเลยคันนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเบาะแถวที่2เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะครับคันนี้นะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ 2.5 Hybrid Premium นะครับก็จะมีตัวชุดคอนโซลเบาะที่เป็นแผงควบคุมต่างๆ ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่ครับปรับม่านหลังนะครับ เพิ่มเสียง volume เปิดปิดเครื่องเสียงได้โดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนข้างหน้านี่ครับผมนี่ฮะ ปรับเบาะไฟฟ้านะครับผมนี่ครับซ้ายขวา นะครับแผงควบคุมตรงนี้นะครับจะมีเฉพาะรุ่นไฮบริดพรีเมียมเท่านั้นนะครับแล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของต่างๆนะครับเปิดปิดได้นะครับที่ใส่ของที่วางโทรศัพท์แล้วก็มีช่องเสียบ USB ด้วยช่องเสียบตัว power outlet ด้านในด้วยนะครับผมชาร์จแบตได้ บุนุ่มมาให้ นี่ครับเป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับ 2.5 ไฮบริดพรีเมียมจะมีแอร์หลังด้วยนะครับตรงนี้เป็นแอร์หลังนะ นี่ครับแล้วก็มีช่องแอร์คอนโซลกลางตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ นี่ครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยหายากมากๆสำหรับคันนี้ราคา 489,000 บาทนะครับใครนะครับสนใจรีบจับจองเป็นเจ้าของกันด่วนเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับสนใจรีบด่วนเลยนะครับรีบจับจองเป็นเจ้าของกันก่อนนะครับก่อนจะติดจองไปซะก่อนม่านหลังไฟฟ้ามีให้แล้วก็ม่านซ้ายขวาก็มีให้เช่นกันนะครับนี่ครับเป็นม่านแมนนวลแบบนี้ นะครับดึงมาขึ้นมาได้นะครับม่านซ้ายขวาก็มีกระจกเดิมทุกบาน นะครับกระจกเดิมทุกบานรถโครงสร้างเดิมนะครับรถโครงสร้างเดิมๆเลย นี่ครับเดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถหน่อยดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยคันนี้เลขไมล์ วิ่งอยู่ประมาณ 210,000 นะครับก็เฉลี่ยต่อปีอยู่ประมาณ 190,000 กว่าๆไม่ถึง 20,000 ด้วยซ้ำไปนะครับวิ่งต่อปีถือว่าใช้งานน้อยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเราลองมาสตาร์ทรถดูนะครับ นี่ครับ กดได้เลยนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับผมเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยพวงมาลัยเขาจะยื่นออกมาให้เราเลยนะครับเวลาเราดับรถพวงมาลัยก็จะหุบเข้าไปนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นี่ครับ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องเงียบมากๆนะครับเป็นไฮบริด นี่ครับ เครื่องเงียบมากๆคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะ ตัวท็อปนะครับ Navi นะครับคันนี้นะครับตัวท็อป Navi นะครับ ระบบแอร์นะครับเปิดแอร์หน่อยนะครับนี่ครับกดไปเลยปั้งนะครับแอร์ออโต้ นี่ครับทำงานให้เรานี่ครับ แล้วก็ตัว เครื่องยนต์ทำงานเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ไฮบริดอยู่นะครับแอร์มาแล้วเย็นแอร์เย็นเลย นี่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นพัดลมแอร์นะครับเบาะ ครับก็จะมีตัวพัดลมแอร์พัดลมเบาะด้วยนะครับ เวลาเรานั่งไปอากาศร้อนๆนะฮะไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องกลัวเหงื่อเปียกก้นนะครับผมคันนี้เป่าก้นขึ้นมานะครับก็นั่งสบายนะครับเหมาะกับเมืองร้อนบ้านเรามากๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับไม่ต้องการใช้ก็เก็บได้นะครับตรงนี้ว่าเมื่อต้องการใช้ปรับอุณหภูมิก็กดออกมานะครับกดออกมาจะมีก้านยื่นแบบนี้ปรับลดปรับเพิ่มได้นะครับตรงนี้นะฮะนี่ครับ สะดวกสบายนะครับฟังก์ชันครบครันเลยม่านหลังไฟฟ้าทำงานปกติเลย นี่ครับนะครับเราเปิดกลางออกแบบนี้นะครับผมนี่ครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยสมมุติเราถอยหลังฟ้านะครับผมลองถอย ตัวม่านไฟฟ้าม่านหลังจะทำการหุบให้เราออโต้เลยนะครับเนี่ยผมลองเข้าเกียร์ถอยที่ไม่ต้อง กดปิดม่านไฟฟ้านะเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ตัวม่านหลังเขาทำงานหุบให้เรา auto เลยนะครับ เรียกว่าเป็น option ที่ให้มาครบครันเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวบดบังสายตา เราลืมนะครับ ลืมปิดม่านนะครับ ลืมเก็บม่าน ก็ไม่ต้องกังวลว่าเราถอยนะครับ ไม่บดบังสายตาแน่นอนนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าหุบ auto ให้เราเลย นี่ครับ แล้วก็กระจกนะครับผมกระจกมองข้างซ้ายขวาที่ผมบอกนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ กระจกมองข้างตรงนี้จะปรับ slope ให้เรานะเพื่อมองเห็นตัวล้อได้ชัดเจนขึ้น ผมลองเข้าเกียร์ถอยดูนะ สังเกตกระจกนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมฮะกระจกจะปรับ slope ให้เราเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเวลาเราเข้าเกียร์ P กระจกก็จะทำงานปกตินี่ฮะตั้งค่าเราปกติเลย นี่ครับ น่าใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งไป 210,000นะครับรถปี 2012 ตอนนี้ 2023 เฉลี่ยประมาณ 11 ปีนะครับ วิ่งไปประมาณ 190,000 กิโลต่อปีนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ น่าใช้มาก ๆสำหรับ Toyota Camry Hybrid คันนี้ ราคา 489,000 ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ ย้ำซื้อสดไม่มี VAT คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆ ใช้งานเดิมๆ ท่านอัยการเป็นคนใช้อยู่นะครับ ขอบคุณท่านอัยการมากที่ส่งมอบความเดิมๆ ความสวยกับคันนี้ให้กับเรานะครับ ท่านเปลี่ยนรุ่นไปใช้รถรุ่นอื่นนะครับ ก็คันนี้เอามาบอกต่อนะครับสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะครับ งบ 489,000 คันนี้ซื้อสดจบได้เลยนะครับ เรามี warranty ให้ด้วยทั้งตัวรถนะครับ เครื่องยนต์ แล้วก็คันนี้เก็บงานให้ทั้งคันเลยนะครับ เก็บความสวยงามให้ทั้งคันทำให้สวยทำให้เนี้ยบนะครับ สปาใหม่ เก็บงานภายในภายนอกใหม่นะครับ ผมแล้วก็งานเบาะงานเครื่องหนังงานพวงมาลัยทุกอย่างนะครับ รับรองคันนี้รับรถไปแบบสวยๆแน่นอน ขับดีมากๆครับคุณผู้ชมนะครับ ลองมาขับได้คันนี้นะครับ เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพ ต้นยูสคาร์นะครับรถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับผมลองมาขับได้เลยนะครับ รับการรถสวยโครงสร้างเดิมนี่ฮะ ใครสนใจคันนี้รีบด่วนเลยนะครับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium วันนี้ผมเอามารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับ เจ้าของเดิมเขาใส่ชมนี่ฮะ ตัว power outlet ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ครับ สามารถนะครับซื้อกล้องเสียบใส่ได้การก็ท่านเดินกล้องไว้อยู่แล้วนะครับคันนี้นะ นี่ครับ กุญแจนะครับมีให้ 2 ชุดนะครับ กุญแจมีให้ 2 ชุดเลยนะฮะ นี่ครับรถมีเล่มพร้อมโอนนะครับ ประวัติดีรถมือเดียว ป้ายแดง ผมย้ำนะครับ ป้ายแดงนะครับ รถบ้านใช้งานเดิมๆนะครับ สวยๆเลยคันนี้ตอบโจทย์นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตัวเบาะนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดเลยเราสปาให้ใหม่นะครับ เก็บงานให้ใหม่นะครับ สวยแน่นอนนี่ฮะ ภายใน นี่คือเราสตาร์ทเครื่องนะครับผมเป็นตัวไฮบริดนะครับ เครื่องเงียบมากๆเลย ถ้าใครสนใจอย่างไรรีบติดต่อเข้ามานะครับคุณผู้ชมก่อนติดจองไปซะก่อนนะฮะย้ำนะครับรีบติดต่อเข้ามาก่อนติดจองไปซะก่อน ราคา 489,000 บาทเองนี่ควบคุมด้านหลังมีตัวบอกอุณหภูมิด้วยเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตัวบอกอุณหภูมินะครับม่านหลังสามารถควบคุมได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ นี่ครับเวลาคนนั่งหลังแล้วรู้สึกร้อนนะครับทำยังไง ด้านหน้านะครับ ก็กดได้เลยนะฮะ นี่ครับม่าน ปิดได้นะครับผมการฟังเพลงนะครับก็ นี่ครับ กดได้เลยนะครับ เพิ่ม volume เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ไม่ต้องไปง้อคนด้านหน้าเลยโอ้โหสะดวกสบายนะฮะเลย ในราคา 489,000 บาทคุ้มมากๆเลย นี่ครับผม สวยงามนะครับ เลือก Channel วิทยุ FM ได้นะครับ มีปรับอุณหภูมิได้เองด้วยนะฮะนี่ครับ ปรับอุณหภูมิได้เองนะครับ ร้อนไปหนาวไปปรับได้เลย เพราะเป็นแอร์แยกอิสระ 3 โซนนะครับคุณผู้ชม นะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ คอนโซลตรงกลางก็มีให้นะครับ แล้วก็มีพัดลมแอร์ด้านหลังด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะเบาะเย็นสบายไม่ต้องเปียกหลังเลย ไม่ต้องกลัวหลังจะเปียกนะครับนี่ครับ คันนี้ได้ไปตอบโจทย์มากๆเลยได้เป็นตัว top สุดนะครับ ราคาประหยัดไปเป็นล้านนะครับผมราคาทุนค่าใช้จ่ายไปเป็นล้านนะครับคุณผู้ชม ป้ายแดง1.5 ล้านนะครับคันนี้นะ1499 ยังไม่รวมสีขาวมุกนะครับ เพิ่มตังค์ประมาณ12,000ก็ตีกลมๆไป1,500,000วันนี้นะครับขายเพียงแค่ 489,000 บาท ประหยัดเงินไปเป็นล้านนะครับ ใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ มีเข้ามาแค่ 1 คันเท่านั้นนะครับ ได้รถบ้านสวยๆนะคุณภาพเกรด A ไปใช้งาน Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium 2012 คันนี้นะครับ ตอบโจทย์นะครับ นี่ฮะ ใครสนใจรีบ วันนี้เอามารีวิวเรียกน้ำย่อยกัน เดี๋ยวเราส่งเก็บงานช่วงบ่ายนี้นะครับ ถ้าใครกลัวไม่ทันสามารถโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับ จะจัดไฟแนนซ์นะครับ จองล็อกรถไว้ก่อนได้เลย จะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดอย่างไรคุยกันได้นะครับผมนี่ฮะ โครงสร้างสวยๆ คุณภาพเกรด A อีกหนึ่งคัน วันนี้เอาเจ้า Toyota Camry Hybrid มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนี่ครับ รถเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยวันนี้นะครับ 2.5 Hybrid Premium นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ 095 056 6926 นะครับ 095 056 6926 ครับ นี่ครับ สีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับรอบคัน นะครับ ภายในภายนอกสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ก็ทำงานปกติเลยนะครับ นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้า 2 ตัว แล้วก็เบาะหลังก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ เพจเดิมนะครับ เพจเดิมนะฮะนี่ครับ ปีผลิตนะครับ 2012 นะครับ 2012 แท้นะครับ นี่ครับ 2.5 ไฮบริดตัว top สุดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนนะ ก่อนว่าติดจอง นะครับ ภายนอกภายในสวยๆเลยนี่ครับ หรูหราในราคา 489,000 บาท ได้ top สุดแบบนี้นะครับ หายากสุดๆเลย นะครับ top สุดแบบนี้หายากมากๆนะครับ ใครสนใจ รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ สวยงามอลังการมากๆเลยคันนี้ นะครับ สวยงามอลังการมากๆนะครับ ผมขับแล้วนะครับ ลองเหยียบลองวาร์ปแล้วเครื่องช่วงล่างแน่นมาก นะครับ ช่วงล่างแน่นมาก เหยียบติดเท้ามากครับคุณผู้ชม นี่ครับ ช่วงล่างแน่นมาก เหยียบติดเท้ามากสำหรับ Camry คันนี้ ใครสนใจรีบด่วนนะครับ ก่อนรถติดจองไปซะก่อนนะครับ หรูหราสไตล์ผู้บริหารตัวท็อปสุดแบบนี้ ในราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจรีบด่วนเลยนะครับ มีแค่คันเดียวจริงๆ และก็เป็นรถที่ rare item จริงๆนะครับ หายาก ลูกค้าหลายเคสนะครับ ถามหากันมาเยอะมาก รุ่น Camry Hybrid Premium ตัวนี้มีเข้ามาบ้างไหมนะครับ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะ ผมแจ้งข้อมูลแล้ว ถ้าใครช้านะครับ ติดจองไปก่อนเสียดายมากๆเลยคันนี้นะครับ รถโครงสร้างเดิมสวยๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถโครงสร้างเดิมครับ กระจกเดิมๆทุกบานนะครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจก กระจกเดิมทุกบานไม่เคยมีการถอดนะครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชม ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนี่ฮะ กระจกบานหลัง นี่ครับ เดิมๆโค้ดเดิมโรงงานนะโตโยต้าเดิม นะครับ บานซ้ายขวานี่ครับก็เดิมๆเช่นกันนะฮะ กระจกเดิมทุกบานโค้ดเดิมทุกบานนี่ครับ ครับ นี่ครับ กระจกเดิมๆโค้ดเดิมทุกบานนะฮะนี่ครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบหมดเลยนะฮะนี่ครับ เอาละครับคันนี้ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry Hybrid คันนี้ใครสนใจรีบด่วนเลยก่อนนะครับ สวยๆขนาดนี้นะครับ ส่งเก็บงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะภายในสปาภายในภายนอก เก็บให้ใหม่นะครับ รวมถึงสปาห้องเครื่องนะครับ เก็บงานพรมนะครับ เก็บงานตัวเบาะนะครับคันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ถ้าจองช้าไม่ทันนะครับ เพราะลูกค้าหลายท่านเนี่ยโอนจองเลยนะครับ ผมให้มาลองขับได้ ถ้าไม่สวยไม่ถูกใจจริงนะ บาทนะครับคุณผู้ชมการันตีให้เลยนะครับคันนี้สวยจริงๆ น่าใช้งานมากๆเลย ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะครับ ตัวท็อปสุดในราคา 19,000 บาท รถเพิ่งเข้ามา แบบนี้นะครับ รีบจับ รถติดจองไปซะก่อนนะครับ หายากจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ หายากมากๆนะเพราะมันเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ 2.5 Hybrid Premium หายากมากๆเลยคันนี้นะครับ นี่ครับ สนใจรีบด่วนเลยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับเราลองเปิด ตัวไฟนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอก ไฟฉุกเฉิน เราให้ดูระบบไฟกันก่อนนะฮะ นี่ครับ ตัวไฟนะครับ นะครับอาจจะขาดขาดหายหายไปช่วงนี้ไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ดูตรงไหนเสียงขาดหายไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้สัญญาณไมค์อาจจะขาดขาดหายหายไปนะครับนี่ครับ ไฟนะครับติดหมดเลยนะครับนี่ครับ ไฟติดหมดนะครับไฟเลี้ยว นะครับ ไฟท้าย ติดหมดนะครับแล้วก็ตัวไฟ ส่องสว่างตรงประตูนะครับไฟ welcome light ติดหมดนะครับ นี่ครับ ไฟ welcome light ติดหมดนะครับนี่ฮะภายในหรูหราอลังการมากคุณผู้ชมสวยน่าใช้มากๆเลย นะครับไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างนะครับติดนะครับ นี่ครับไฟด้านหน้านะครับ นี่ครับไฟด้านหน้านะครับติดหมดนะครับ จะเป็น dual projector นะครับผมแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับรายละเอียดพวกริ้วรอยงานสีชนหนักกระจกเดิมทุกบานนะครับผมกระจกเดิมทุกบานครับคุณผู้ชมเก็บงานก็เนี้ยบแล้วน่าใช้คันนี้ ไมล์210,000นะครับเฉลี่ยต่อปีก็อยู่ประมาณ 19,000 โลนะครับติดหมดนะครับ นี่ฮะเอาละครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับฝาก ลูกค้านะครับรับชม ถ้าสนใจคันนี้นะครับรีบเลยนะฮะมีคันเดียวจริงๆถ้าลูกค้าช้าท่านใดสนใจและช้าเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับเพราะรถรุ่นนี้ผมบอกตามตรงว่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยแล้วก็หายาก เพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานดีจริงๆนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยขายนอกจากจะเปลี่ยนรุ่นนะครับ turn ไปเอาขยับไซส์ใหญ่กว่าหรือว่าไปเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งรุ่นนี้ก็ยังใช้งานดีนะครับเรื่องแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับมีบริการแบตเตอรี่เยอะมากนะครับไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดนะฮะมีทั้งเปลี่ยนลูกใหม่มีทั้งซ่อมนะครับแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่นะครับสบายใจนะครับเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ผมเอารถสวยๆมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับรถเข้าใหม่นะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถบ้านออกห้างมือเดียวป้ายแดง Toyota 2.5 Hybrid Premium ปี 2012 แท้ราคาเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับผม รถบ้านมือเดียวนะครับ ป้ายแดงนะครับราคาเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจอย่างไรเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเสียงขัดข้องประการใดต้องขออภัยด้วยตรงนี้ไมค์อาจจะต้องเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วเพราะว่าใช้งานมาพอสมควรแล้วนะครับถ้าเสียงขาดหายไป สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมผมมาได้เลยนะครับ 095-056-6926 นะครับโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้หรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวส่งรูปภายในภายนอกให้ดูนะครับวันนี้ช่วงบ่ายเก็บงานแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจอย่างไร รีบจองกันเข้ามานะครับโอนจองรับรถ 5,000 บาท แล้วเตรียมเอกสารรอเลย จะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอฝากไปเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใคร วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ